สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ คลิปนี้นะภูมิใจนำเสนอครับ ดาวพฤหัสย้ายวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวประจำปี นะดวงชีวิตเปลี่ยน นะรอบปีเนี่ยก็เขาดูกันที่ดาวพฤหัสเป็นหลัก นะครับ คลิปนี้ดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่ราศีเมษ นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ใส่กระดิ่ง นะครับ ฝากไว้ตรงนี้ด้วยนะครับอ่า พูดถึงเรื่องดาวกันก่อน เพราะว่าคลิปนี้ดาวเป็นพระเอก ดาวพฤหัสบดีหลักเทวกำเนิด พระอิศวรนำฤาษีสิบเก้าองค์มาบดเป็นผง ห่อด้วยผ้าสีไพฑูรย์สีส้มสีแสดสีเหลืองเหลืองอ่อนเหลืองแก่เนี่ยได้หมดโทนนี้นะครับ ประพรมด้วยน้ำอมฤตเสกให้กำเนิดเป็นเทพบุตรพฤหัสบดี ร่างกายสวยงามผิวพรรณผุดผ่องสีเสื้อผ้าแพรพันสีส้มแสดเหลือง ทรงมฤคาหรือว่ากวางเป็นพาหนะ นะครับ เทพพฤหัสบดีอันนี้ตามหลักพราหมณ์ฮินดูคัมภีร์เฉลิมไตรภพ ซึ่งเป็นรากฐานของโหราศาสตร์ไทย แต่ดาวพฤหัสนั้นน่ะคนเขาเห็นทั้งโลก ฝรั่งเขามองยังไง เขาเห็นเป็น เทพซูสครับ เทพเจ้าแห่ง ราชาแห่งเทือกเขาโอลิมปัส อันนี้แบบกรีกนะซูส พอเป็นโรมัน อ่าซูสเปลี่ยนชื่อเป็นจูปิเตอร์ นะทั้งด้วยภาษาทั้งด้วยวัฒนธรรมความเชื่อเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนกันนะจากกรีกมาเป็นโรมันก็จะเป็นจูปิเตอร์แทนนะจากซูสก็เป็นจูปนะนะชื่อเล่น อ่ะนี่ก็คือฝรั่งก็คือเป็นเทพแห่งเขาเรียกว่าเป็นราชาของเทพทั้งปวง นะครับงั้นดาวพฤหัสเป็นไงฝรั่งเขาก็มองเป็นความยิ่งใหญ่ความดีนะ อ่าเขาเรียกว่าตำแหน่งอาจจะ พฤหัสของไทยจะเป็นครูบาอาจารย์นักปราชญ์นักบวชนะแต่ของฝรั่งเขามองดูว่าเออมันดีเลยมันมีตำแหน่งในเรื่องของ อำนาจ นะ Emperor เนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ของจีนล่ะ ของจีนต่างกันนิดหน่อยแต่หลักการก็เดียวกันของจีนเนี่ยเขาแปลงเป็นไทสวยเอี้ยะ ประจำปีไม่ได้แปลงนะเขาทีก็คือเป็นลักษณะของความเชื่อแบบของจีนเนี่ยเขาเห็นเขาให้ว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ย เปรียบเสมือนไทสวยเอี้ยะประจำปี ไทแปลว่าสูงนะ นะไทสวยเอี้ยะนะก็คือเทพชั้นสูงเทพประจำปีมีทั้งหมดหกสิบองค์เลย นี่แต่ละองค์ที่มาเนี่ยแตกต่างกันนะบางทีก็เป็นเทพเป็นนักปราชญ์ เป็นเซียน นะเป็นข้าราชการ เป็นขุนนางเป็นบุคคลธรรมดา แต่ประกอบคุณงามความดี ให้เป็นตัวอย่างแก่ รุ่นหลัง เขาก็ยกให้เป็นเทพประจำปี อ่าฉะนั้นที่มาเขาหลากหลายเขาก็เลยเออหกสิบองค์เลยนะครับดาวพฤหัสเนี่ย หนึ่งปีย้ายหนึ่งราศี ฉะนั้นหนึ่งปีมันก็เท่ากับหนึ่งปีนักษัตริย์ด้วย นะฉะนั้นไทยสวยเอียะก็จะมาตามปีนักษัตริย์ต่างๆนะครับรวมกันแล้วหกสิบองค์นะเห็นว่าแถวแนวนอนเนี่ยทั้งหมดสิบสอง ก็คือรอบ สิบสองราศีสิบสองนักษัตริย์ ห้ารอบก็เท่ากับหกสิบ สิบสอง ห้า หกสิบ คนจีนเขาถึงจัด ประเพณีแซยิดไง อ่าแซยิดนี่คือพูดง่ายๆว่าเขาเฉลิมฉลองว่าเนี่ยดวงชะตาคนหนึ่งเนี่ยอายุถึงหกสิบก็เท่ากับว่าได้รับไทยสวยเข้าสู่ดวงชะตาตัวเองเนี่ยหกสิบองค์ครบถ้วน นะหกสิบก็เป็นแซยิดอันนี้ก็คือเขาเรียกว่าเป็นหลักความเชื่อแบบจีน นะ ที่ยกมาให้เป็นตัวอย่างก็ทำให้เห็นว่าดาวพฤหัสนั้นน่ะ เป็นดาวดี ทุกชนชาติทุกภาษาให้คุณค่าให้คุณงามความดี แปลแบบวัยรุ่นก็มงลง <laughs> นี่ดาวพฤหัสบดี อ่ะทีนี้ดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าสู่ราศีเมษเนี่ยในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภจะเป็นอย่างไร เอาที่มาตรฐานก่อน นะครับหลักการ ทำนายดวงดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทยเอาดูที่มาตรฐาน มาตรฐานที่ดาวพฤหัสเข้าสู่ราศีเมษเนี่ยได้มาตรฐานเป็นราชาโชคนะ กลอนนี้ก็ท่องให้ฟังทุกคลิปแล้วนะจำกันได้หรือยังนะ อุจจวิราชราชาโชคฉลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองเห็นไหมดี อ่ะทีนี้ดูในเรื่องภพเรือน นะครับอ่ะมาตรฐานผ่านแล้วนะราชาโชคนะครับดูดีมาก ภพเรือนดาวพฤหัสในดวงเดิมนะ ดวงเดิมเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ ดาวเจ้าเรือนลาภะเห็นไหมฉะนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ย ดาวพฤหัส ปีนี้สิบเก้าเมษาโคจรเข้าภพวินาศวินาศแปลว่าอะไร วินาศแปลตรงๆก่อนนะวินาศพินาศคำเดียวกัน นอกจากนั้นวินาศยังแปลว่าเบื้องหลัง ยังแปลว่าการสนับสนุนยังแปลว่าการที่ว่ามันเป็นเหตุการณ์ฉับพลันคาดไม่ถึง เนี่ยมามาบิมาพิงข้างหลังลัคนาท่านอยู่ ก่อนอื่นต้องบอกว่ามรณะวินาศอันนี้ดีนะ มรณะแปลว่าจบสิ้นสูญเสียมรณะพินาศก็แปลว่าไอ้ความจบสิ้นสูญเสียความโชคร้ายอะไรต่างๆนานามันจบ อ่า <laughs> เป็นไงดีไหมโอ้คนอื่นเขาทายกันหน้าตกอกตกใจอาจารย์ตั๋งสวนนะ <laughs> เอ้าก็ตามตำรานะตามหลักการมรณะวินาศก็แปลว่าไอ้ความมรณะแปลว่าเสื่อมความเสียหายนะความจากไกลการเดินทางไกลนะความตายก็ได้ความป่วยความเจ็บป่วยทุกอย่างมรณะมันวินาศไปอ่ะถูกไหมมันวินาศไปฉะนั้นความหมายแบบภพเรือนภพเรือนที่หนึ่งเนี่ยดีเลยมรณะวินาศดีครับสองมรณะมันก็แปลว่ามรดกมรดกดาวที่เป็นตัวแทนของมรดกมาเป็นราชาโชคอ่าแล้วมาอยู่แบบเบื้องหลังเบื้องหลังแปลว่าวินาศวินาศคาดไม่ถึงอาจจะได้เขาเรียกว่าอะไรโชคแบบไม่ทันตั้งตัวอันนี้เป็นไปได้นะเป็นไปได้ตีความกันไปนะครับสองดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะเห็นไหมโชคลาภแบบคาดไม่ถึงโชคลาภแบบลับๆก็ได้อะคือแต่ละดวงชะตาเนี่ยลัคนาราศีพฤษภเนี่ยมีเป็นล้านๆคนเนี่ยจะให้ทายถูกเจาะจงเป็นตัวท่านเลยเนี่ยมันคงไม่ได้ครับเอาเป็นภาพรวมฉะนั้นผมจะตีความแบบกว้างๆให้ท่านลองดูดิว่าชีวิตของท่านในช่วงนี้มันมีอะไรเข้าเขาเข้าลางตรงนี้บ้างมีเรื่องของมรดกที่กำลังมีปัญหาอยู่บ้างไหมถ้ามีท่านได้นะมีโอกาสนะได้แบบคาดไม่ถึงได้แบบเฮ้ยอะไรวะเนี่ยว่าเป็นลูกคงสุดท้องเอออยู่ๆได้อะไรลักษณะแบบนี้ตามตำแหน่งตามหลักการเนี่ยไม่มันต้องได้น้อยกว่าเขาหรืออะไรบางทีได้เยอะกว่าเขาเป็นอย่างนี้เป็นไปได้ครับเห็นไหมลาภวินาศอย่าแปลว่าไม่ได้แปลว่าโชคลาภสูญสิ้นไม่ใช่อย่างนั้นเพราะอะไรตำแหน่งเขาได้ราชาโชคตำแหน่งเขาได้ราชาโชคครับเออไม่ต้องตกใจนะไม่ต้องตกใจงั้นดาวพฤหัสเข้าตรงนี้แหมดาวลัคนาราศีพฤษภนะเริ่มแล้วนะเริ่มถามเริ่มเลยโหเข้าเรือนวินาศนี่เจ๊งแน่ๆนะมันมีเกณฑ์อยู่อันนี้ก็ต้องยอมรับนะเพราะว่าภพวินาศไม่ใช่ภพดีถือว่าเป็นทุสถานภพแต่คำว่าวินาศมันมีสองความหมายความหมายแรกเจ๊งเสียหาย สูญสิ้นพินาศอ่ะ ไอ้ความหมายคือคาดไม่ถึงแบบลับๆสนับสนุนอยู่ข้างหลังเออ และดาวพฤหัสเป็นดาวอะไรตัวแทนของครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้ที่มีเขาเรียกว่าผู้ทรงศีลผู้ทรงธรรม นะ นักบวชพระเกจิหรืออะไรทั้งหลายเนี่ย ความหมายเนี่ยเกี่ยวกับดาวพฤหัสทั้งนั้น ดาวพฤหัสมาอยู่หนุนหลังอ่ะให้มองมุมนี้ด้วย นะครับฉะนั้น สำหรับท่านที่มีความเชื่อในเรื่องของการเคารพบูชาเทพ ครูบาอาจารย์พระเกจิ หลวงพ่อหลวงพ่อ ใครที่สนใจในเรื่องของ วัตถุมงคลอะไรพวกนี้ ก็สามารถหาสิ่งเหล่านี้มาเสริมดวง มาดูเขาเรียกว่าเสริมกันได้เช่นเดียวกันครับสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ นะอันนี้ถือว่าดี นะถือว่าดีฉะนั้นความหมายของดาวพฤหัสบดีที่เป็นราชาโชคและตกภพวินาศอย่าบอกว่าโอ้โหโชคลาภเจ๊งหมดไม่เหลือแล้วไม่ใช่ครับเพราะดาวเขาเป็นราชาโชค ยังไงต้องส่งผลดีแต่มันส่งผลดีแบบไหนมันส่งผลดีแบบลับๆส่งผลดีแบบคาดไม่ถึงส่วนส่งผลดีแบบไม่ทันตั้งตัว เออ งงงๆอ่ะเข้าใจไหมงงงๆแต่ได้เว้ย <laughs> ลัคนาราศีพฤษภนะโอเคเลยแต่การจะได้มานั้นบางทีมันต้องแลกเปลี่ยนไง มรณะวินาศ อะไรที่มันค้างคาอะไรที่มันเซ็งอะไรที่มัน เป็นปัญหาเกาะกินในใจมานาน ท่านต้องกล้าตัดกล้าทิ้ง อะไรที่มันคาราคาซังอะนะ แบบโอ้โหอยากจะได้อันนั้นอันนี้มากเลยไม่ได้สักทีรอมาแบบ นะตั้งนานแล้วเนี่ย ตัดใจปรับเปลี่ยนใหม่บางทีมันมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาแทนและแทนได้ดีกว่า เป็นลักษณะแบบนี้นะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะให้มองหลายๆมุม อย่าไปมองมุมว่าวินาศก็จบเจ๊งอย่างเดียวไม่ใช่ครับ นะ ยังไงดาวพฤหัสคือดาวดีในดวงชะตาท่าน มรณะเนี่ยแปลว่าเรื่องของความรู้ทางธรรมด้วย นะดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ และลัคนาราศีพฤษภเป็นราศีที่ คิดละเอียดรอบคอบเรื่องเงินเรื่องทองเพราะเป็นธาตุดิน สัญลักษณ์เป็นวัวนะมีความอดทน นะ ดาวมฤตยูขอเกริ่นไปถึงพี่เขานิดนึง เพราะหลายคนก็ถามมาเนี่ยดาวมฤตยูเนี่ยเลขศูนย์เนี่ยมันดูไม่ดีอ่ะมันโคจรเข้ามาทับลัคนาเนี่ย เขาอยู่ในอานัตของท่านเขาเข้ามาเนี่ยดาวประจำตัวของท่านก็คือดาวพระศุกร์นะเดี๋ยวดาวศุกร์เนี่ยมาก่อนพฤหัสอีก แปดเมษาจะเข้าทับลัคนาท่านเป็นเกษตรตัวท่านมีความมั่นคง พอตัวท่านมีความมั่นคงนะดาวมฤตยูเขาก็จะเข้ามาเสริมดวงชะตาแต่มฤตยูเป็นดาวเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแบบของเดิมเนี่ยทิ้งไปเลย ของใหม่เข้ามา มันไม่ใช่ค่อยๆเปลี่ยนเข้าใจไหม มันไม่ค่อยใช่ค่อยๆเปลี่ยนมันเปลี่ยนแบบพรึบเลย นะเหมือนทีมฟุตบอลน่ะ นะนักเตะสิบเอ็ดตัวจริงเนี่ยเปลี่ยนยกชุดเลย เออเปลี่ยนแบบอย่างน้อยต้องเกินครึ่ง เป็นลักษณะแบบนี้มันไม่ใช่ค่อยเปลี่ยนทีละคนทีละคนทีละคนใครอายุมากก็เปลี่ยนไปอะไรไม่ใช่มันจะเปลี่ยนใหญ่งั้นชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยเตรียมพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตแบบใหญ่เลยแต่มันไม่ใช่เวลาแบบรวดเร็วเท่าไหร่นัก เพราะมฤตยูเข้าสู่ลัคนาราศีท่านเนี่ย เจ็ดปี แล้วลัคนาราศีพฤษภเนี่ยผมเทียบเคียงให้นะ มีโอกาสเป็นเศรษฐีใหม่ ในรอบเจ็ดปีเนี่ยมีโอกาสเป็นเศรษฐีใหม่ อันนี้อ้างอิงจากดวงหลักดวงโลกดวงเมืองของโลก และดวงประเทศบางประเทศ อย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยลัคนาราศีพฤษภ เขาเป็นเศรษฐีใหม่หมายถึงว่าเป็นมหาอำนาจใหม่ของโลกเนี่ย ก็หลังจากที่ดาวมฤตยูย้ายทับลัคนา และยิ่งพอเข้าสู่ราศีมิถุน เรือนการเงินนะในอีกเจ็ดปีข้างหน้านะ เต็มตัวเลย เต็มตัวเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ งั้นมฤตยูเนี่ยเขาย้ายมาตรงเนี้ยครั้งที่แล้วคือแปดสิบสี่ปีที่แล้วก็คือสงครามโลกครั้งที่สองนะ หลังจากสงครามโลกครั้งที่สอง อเมริกาเป็นประเทศมหาอำนาจหลักของโลก ฉะนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภเห็นไหมมันต้องเตรียมพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงนะ เตรียมพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงให้ดีนะแล้วทิศทางมันดูดีครับ นะทิศทางมันดูดี ดูประกอบกันไปเรื่องจะดูเรื่องงานไว้ก่อนเรื่องงานคืออะไรเรื่องงานก็คือเดี๋ยวพระราหูดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ย ตอนนี้ยังไม่เท่าไหร่แต่เดี๋ยวหลัง ตุลาคมเนี่ยนะสิบเจ็ดตุลานะดาวพระราหูจะย้ายเข้าสู่เรือนลาภะอันนี้โอเคแล้ว เห็นไหมการงาน กรรมลาภะแปลว่าการงานประสบผลสำเร็จ เห็นไหมทิศทางมันดีฉะนั้นแหมดาวพฤหัสบดีตกวินาศนะจะมาทายเสียอย่างเดียวมันไม่ได้นะครับแต่ก็อย่างที่บอกทิศทางท่านต้อง เตรียมพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงอย่าอยู่แบบเดิมๆอย่าอยู่แบบเดิมๆเพราะหนึ่งมรณะวินาศเนี่ย อะไรที่มันเบื่อมันเสื่อมมันเซ็ง มันรอแล้วมันก็ไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ตัดใจทิ้ง นะทุกเรื่องในชีวิต คู่ครองไม่ดี ต้องกล้าตัดใจ งานไม่ดี กล้าเปลี่ยนแปลง ชีวิตที่เป็นอยู่ บ้านเรือนที่อยู่อาศัย ทำเลไม่ดี นะ สภาพแวดล้อมไม่ดี กล้า คิดทำ เดี๋ยวมันมีทางไปได้เอง นะ คือชาวลัคนาราศีพฤษภ อันนี้เข้าใจในดวงชะตาว่าท่านเป็นราศีธาตุดิน การขยับอะไรเนี่ย มันจะช้า มันจะช้านิดนึง แต่ท่านเป็นธาตุดินแบบกลางธาตุ ตัวท่านมีความสมดุล มีความสมดุลในเรื่องของทั้งความคิด มีความเป็น balance ในความคิด ไม่เหมือนมังกร มังกรนี่คือ โอ้โห กว่าจะเปลี่ยนได้นี่ยาก ยาก ยาก ดื้อ ไม่ยอม นะ แต่พฤษภเนี่ย เปลี่ยนแปลงได้ นะ เปลี่ยนแปลงช้าเหมือนกัน แต่เปลี่ยนแปลงได้ อ่า เป็นลักษณะแบบนี้สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ นะ คือการมาทายเนี่ยจะทายแบบ โอ้ยดีแน่นอนถูกรางวัลที่หนึ่งอะไร โอ้โห ให้คนอื่นเขาทายไปนะครับ เอาทายให้เห็นทิศทางดีกว่า ทิศทางของชีวิตการเป็นไป งั้นดาวพฤหัสมาอยู่ตรงเนี้ย อย่าไปตกอกตกใจ ข้อดีมีเยอะ มีเยอะกว่าข้อเสียครับ ไม่ต้องกลัว อ่าหนึ่งข้อดีคืออะไร เขาเป็นราชาโชค สอง ไอ้มรณะวินาศเนี่ย โอ้โห เนี่ยโคตรดีเลย แต่ดีแล้วไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆแล้วมันดี มรณะวินาศแปลว่าอะไร ก็อย่างที่บอกไปอะไรที่มันไม่ใช่ อะไรที่มันน่าเบื่อ อะไรที่มันรู้สึกเป็นความทุกข์กัดกินหัวใจเนี่ย ตัดใจ เปลี่ยน กล้าตัดสินใจและเปลี่ยนแปลง เพราะดาวมฤตยูมันเข้ามาเป็นแรงผลักดันให้ท่านเปลี่ยน เปลี่ยนแล้วดีครับ เปลี่ยนแล้วดี กล้าเปลี่ยน กล้าลุย กล้าตัดสินใจนะครับ บางทีมันอาจจะ อันนี้ต้องขออนุญาต อาจจะมีเรื่องรุนแรงที่เข้ามาในชีวิตที่ท่านจะต้องเปลี่ยน อันนี้ก็เป็นไปได้ แต่ถ้าเราควบคุมได้นะ จะดีกว่า ถูกไหมอ่ะไม่ต้องมาบังคับให้กูเปลี่ยน กูเปลี่ยนเอง นี่เป็นลักษณะแบบนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภหรือถ้าเรายังไม่คิดจะเปลี่ยนอะไร เดี๋ยวมันมีเหตุการณ์อะไรมามันเปลี่ยนเองละมรณะมันวินาศในขณะที่ลาภวินาศเนี่ย มันก็ทั้งดีทั้งเสีย ลาภวินาศแปลตรงๆนะ โชคลาภหมดไป โชคลาภเจ๊ง โชคลาภไปอยู่ในมุมอับ แต่มองอีกที ได้โชคลาภแบบคาดไม่ถึง เออเป็นลักษณะแบบนี้อย่างที่บอกแล้วมรณะก็แปลว่ามรดกลาภะก็แปลว่าโชคลาภโดยโดยหลักการภพเรือนเนี่ย ตัวท่านเนี่ย เนื่องจากดาวมรณะและดาวลาภะเป็นดาวดวงเดียวกัน มันแปลความหมายว่าชาวลัคนาราศีพฤษภ เป็นดวงที่จะได้รับมรดกโดยพื้นดวงเดิมอยู่แล้ว ทีนี้คำว่ามรดกไม่ได้หมายถึงเงินทองทรัพย์สินที่ดินอย่างเดียว ตำแหน่งหน้าที่การงานภาระความรับผิดชอบมันก็คือมรดกเช่นเดียวกันครับ ถูกไหม หมายถึงแบบเอ้ย คนนี้กำลังจะ ลาตำแหน่งไปจะยกให้ใคร มองไปมองมาพฤษภนี่แหละ <laughs> นะ ดวงไงอันนี้เขาเรียกว่าดวงดวงของแต่ละคนจุดตั้งรับมันไม่เหมือนกันจุดตั้งรับของท่านมันเป็นเรื่องของดวงที่ มีโอกาสได้รับการสืบทอดและมรดก ประมาณนี้ครับสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภฉะนั้นดาวพฤหัสเป็นราชาโชคนั้นดีครับ อย่าไปตกอกตกใจ นะครับ อย่าไปตกอกตกใจ หนึ่งราชาโชคนั้นดีแน่และดูในภพเรือนแม่ เหมือนจะร้ายแต่กลับกลายเป็นดีเอออันนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภ ไม่ต้องเชื่อแต่ขอให้เอาข้อมูลนี้ไปคิดและพิจารณาดู แต่จุดสำคัญที่ผมจะบอกเลยคือตัวท่านต้องเปลี่ยนแปลงด้วยตัวเองด้วยนะ รู้แล้ววางแผนคิดอ่านเพราะภพวินาศมันแปลว่าการวางแผนด้วย วางแผนคิดอ่านเปลี่ยนแปลง โครงการต่างๆให้คิดให้ทำให้เริ่ม อย่าหยุดนิ่ง เพราะถ้าไม่เปลี่ยนเดี๋ยวชีวิตมันจะเปลี่ยนท่านเอง นะถ้าชีวิตเปลี่ยนท่านเองเนี่ย แหมมันออกได้หลายหน้า ถูกไหมชีวิตมันมันก้อนกลมๆอ่ะ เออชีวิตมันมันเป็นก้อนกลมๆอ่ะ มันจะพลิกไปทางไหนก็ได้ แต่ถ้าเกิดเราเตรียมพร้อมรับมือไว้การเปลี่ยนแปลงนั้น มันมีเกณฑ์ ที่จะทำให้ท่านนะประสบผลสำเร็จแล้วเปลี่ยนแปลง ไปในทางที่ดีดีมากๆเลย ถ้าจะพูดแบบให้อวยจริงเนี่ยเนี่ยโอกาสเศรษฐีใหม่เนี่ยคือชาวลัคนาราศีพฤษภแล้วมันไม่ใช่แค่ปีนี้ในรอบเจ็ดปี นะแต่มันไม่ใช่ว่าทุกๆคนเพียงแต่ว่าเราพูดมาเพื่อให้ท่านที่เป็นชาวลัคนาราศีพฤษภทั้งหลายนั้นได้รู้ตัวรู้ตน แล้วปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเอง รับสิ่งใหม่ๆเข้ามา มันจะมีโอกาสดีในชีวิตของท่าน นะครับเพราะภาพรวมเนี่ยมันต้องได้รับผลเหมือนกัน แต่แต่ละคนเห็นไหมในเรื่องของบุญเก่ากรรมเก่ามันจะเท่ากันตรงไหนถูกไหม บางคนบอกโชคดีเศรษฐีใหม่ ว่าบางคนแบบเอ้ย จากที่มีหลักหมื่นหลักแสนเออ ได้แตะหลักล้านแต่บางคนเขาเป็นไงเป็นร้อยล้านพันล้านมันไม่เท่ากันครับ แต่เวลาทายดีอ่ะมันต้องดีเหมือนกันทายร้ายมันต้องร้ายเหมือนกัน ทีนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภแหมฟังก์ชัน ในเรื่องนี้มันเยอะนะ ในการที่จะพลิกแต่ส่วนใหญ่จะพลิกกลับเป็นดีอ่ะ แต่บางคนมันต้องเจอเรื่องร้ายๆก่อน ถูกไหมเจอเรื่องร้ายๆก่อนบางคนเปลี่ยนแปลงปรับปรุงพร้อมรับแก้ไขยอมตัดใจเปลี่ยนตัวเองอันนี้มันก็ไปได้ ถ้าเราไม่เปลี่ยนเดี๋ยวชีวิตมันเปลี่ยนเราเนี่ยผมย้ำเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ นะแต่เปลี่ยนแล้วดีครับ สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภในโอกาสที่ดาวพฤหัสบดีย้ายครั้งนี้อย่าไปตกตกใจนะ จะเป็นยังไงมันอยู่ที่ตัวเราด้วยคิดอ่านทำปฏิบัติคำพูดทุกสิ่งทุกอย่าง จะนำพาความสำเร็จผมเชียร์นะพฤษภ นะให้โอกาสได้เปลี่ยนแปลงและเป็นเศรษฐีกันทุกคน นะเพราะดวงมันมีโอกาสอะนะครับ อ่ะยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามใครยังไม่ได้กด แชร์กดไลค์หรือกด Subscribe ก็ฝากด้วยนะครับนะนะแล้วถ้าเกิดว่าถูกใจคำทำนายกดกระดิ่งไว้ กด Super Thanks เลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟกันได้นะครับอ่าไม่ขัดศรัทธายังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังอ้อก่อนอื่นขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะสำหรับนักธุรกิจทั้งหลายผู้ที่มีผลิตภัณฑ์สินค้าต่างๆนะครับ พื้นที่โฆษณายังว่างครับนะติดต่อกันมานะครับศูนย์ หก สาม สอง สี่ หนึ่ง ห้า หก เก้า สาม หรือ ไลน์ แอดตรงนี้เลยนะครับก็มาพูดคุยกันก่อนนะครับในเรื่องของสินค้าว่าทางช่องของเราจะสามารถดูแลท่าน ได้หรือไม่ในเงื่อนไขอย่างไรติดต่อเข้ามาได้นะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภครับ เศรษฐีใหม่นะให้ได้กันทุกคนเฮงๆปังๆรวยๆสวัสดีครับ